สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนพี่น้องวันนี้บ่าวโดเดินทางมาตรงนี้แล้วพี่น้องครับ หลังจากที่ มื้อแรกนะพี่น้องมื้อแรกที่บ่าวโบเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ไปอุดรธานีพี่น้องเอ๋ยในเขตพื้นที่ของกุมภวาปีแล้วบ่าวโบเดินทางไปพิษณุโลกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเส้นทางที่อ้อมเลยพี่น้องจากถนนมิตรภาพแล้วกลับไปตัดเข้าถนนที่เป็นถนนหมายเลข12พี่น้องถนนสายเอเชียเนาะเลียบเขาเลียบภูเขาเลียบเขาเลียบภูป่าไม้ ผ่านไปจนฮอด พิษณุโลกเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าของด้านหลังของบาโบเป็นเส้นทางที่บาโบจะกลับไปแล้วพี่น้องนี่คือมาฮอดแล้วผ่านตัวนครสวรรค์แล้วพี่น้องผ่านชัยนาทนะด้านหน้าจะเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปสิงห์บุรีพี่น้องเอ๋ยจะเห็นมาถนนหมายเลข32ถนนเส้นนี้ที่บาโบยืนเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลข32เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพไปทางภาคเหนือของประเทศไทยโดยจะมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่นะฮะจุดเริ่มต้นจากทางแยกต่างระดับบางปะอิน แล้วไปสิ้นสุดอยู่ที่แยกมโนรมหรือว่าแยกหลวงพ่อโอในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะฮะระยะทางเป็นระยะทางที่ 150 กิโลเมตรพี่น้องเลยไปเชื่อมต่อระหว่างถนนหมายเลข1ที่จะเข้าไปนครสวรรค์วันนี้พาเบาไก่ เดินทาง หลายเส้นทางเบาไก่
ป๊า ดตัวเว้ยคือเป็นแบบนี้คือเป็นแบบนี้ล่ะ
เป็นแบบไหน
มันคืออ้อมไปอ้อมมาบ่บู
อ้อมแล้วเบาไก่เส้นทางมันเชื่อมต่อกันเลยเบิ
โอ
ด้มองทุกแง่
ยอันนี้ก็ บ่ไกลเห็นถนนหมายเลข11นี่อยู่จังหวัดอันนั้นพู
พิษณุโลก
พิษณุโลก
ก็ที่ว่าถนนหมายเลข11เลี้ยวซ้ายไปพี่น้อง เส้นทางตากฟ้ามุ่งหน้าเป็นทางเลี่ยงเมืองเพื่อจะไปพิจิตร ไปพิษณุโลกไล่ไปเชื่อมต่อบนถนนหมายเลข12คือเก่าโพนอำเภอบางทอง
อ๋อไปโผล่ที่ถนนหมายเลข12คือเก่า
แม่น
โอ้
เฮ้ย
ยเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาไกลด้านหน้าของเราเป็นถนนที่เขาจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครนี่
ว้าวเจ้า
โดยจะผ่านสิงห์บุรี
โอ
แล้วสิไปอ่างท้อง
นั่น
แล้วไปนครสวรรค์
โอ
ที่เขายืนอยู่ตรงนี้เป็นเส้นทางหมายเลข32
้ เพิ่นจะเขียนบอกชัดเจนเนาะ
ชัดเจนเลยบ่ไก่ด้านซ้ายจะไปตากฟ้า
เอ้า เมื่อกี้เขาผ่านมาเป็นถนนหมายเลข1เลย
เป็นถนนหมายเลข1นะเป็นถนนพหลโยธินที่จะไปทางภาคเหนือสิ้นสุดอยู่ที่เชียงใหม่เริ่มต้นอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ป้าตัวงงบ่เว้ย
งงบ่
งง
มันจะอ้อมได้ว่าไกลถนนหมายเลข1จะเลี้ยวมาทางพุ่นแล้วลังสิตออกมา อยุธยาบางน้อยแล้วสิเข้าไป
โอ้
สระบุรีแล้วไปลพบุรีแล้วมาทางพี่ เพชรบูรณ์แล้วก็มาทาง ตาขี้
ป้าตัว
แล้วก็สิเข้าไปมโนรม
โอ
นะแล้วก็สิเข้าไปนครสวรรค์โดยจะบ่ผ่านกำแพงเพชรแล้วจะขึ้นไปหมดเลย
้ โอ้ ป้าดนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
ภาคเหนือของประเทศไทย
มาหอดจุดนี้ก็ยังมาหอดถนนหมายเลข11คือเก่าออกจากถนนหมายเลข1ก็มาหอดถนนหมายเลข32มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้วก็เข้าถนนหมายเลข1อีกคือเก่าอีกแม่นบ่
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยที่ว่าการเชื่อมต่อของถนนเมืองไทยไปในทุกอย่าง
แม่นพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาจะเดินทาง
แม่นแม่น
บอกกันเห็นบ่ถนนหมายเลข
เห็นเห็น
12 บนสะพานห้วยตองแต่ก่อนทางวิสะพานนะ
แม่น
พี่น้องทางภาคอีสานคนจะใส่ถนนหมายเลข1เด้
โอ
ในการเดินทางเพื่อจะไปภาคเหนือซึ่งใช้เวลาเกือบๆ2
้
วันเมื่อ80 ปีที่แล้วเพิ่นว่า
โอ
เมื่อมีสะพานห้วยตองเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกของประเทศไทยกับภาคเหนือของประเทศไทยนะ
้ อืม
เพิ่นย่นระยะเวลาการเดินทางอะไรต่างๆหลายแล้วพี่น้องภาคอีสาน
ทะลุออกกันเลยแล้วขอนแก่นเลยนะถนนเส้นนั้นเนาะ
ชุมแพ
เออทะลุออกซุ้มแพขอนแก่น ปาโตไป
เอาเดี๋ยวบาวชาวไกลครับรถเบิงตรงอย่างนี้อีกจักหน่อย
โอ้ไป
แล้วก็สิเวลา FC เฮาเพราะว่าเฮาจะกลับบ้านแล้ว
แมนแมนพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ไกลไป
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
ว้า
ว้า
ว
ว
ตามป้ายบอกทางบ่าวไก่เอ๋ยตรงไปเราจะไปกรุงเทพมหานครเด้อบ่าวไก่นะฮะ
ไป ทางถนนหมายเลข32สิงห์บุรีเนาะ
กะที่ว่าจะผ่านสิงห์บุรีนะด้านหลังของเราจะเป็นที่เขาผ่านมากที่ว่าอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์
สิงห์บุรีกรุงเทพ อืม
ฝั่งนี้บ่าวไก่ถ้าเขาจะเดินทางมาจากกรุงเทพเนาะพี่น้องส่วนหลายเพิ่นก็จะใส่ถนนเลี่ยงเมืองไปทางตากฟ้าเพื่อจะไปพิจิตรนะ
อืม พิจิตรกับ
เพื่อจะไปพิษณุโลกนะ
พิษณุโลกเนาะบอง
เป็นสะพานตากฟ้าตรงนี้เพื่อจะไปเชื่อมต่อระหว่างแถวๆเขาค้อนะ
อื ม
แล้วก็จะไปเชื่อมต่อทางภาคอีสานนะ
อืม
ตรงถนนหมายเลข 11กับถนนหมายเลข12อำเภอวังทอง
โอ้ โอ้
จังหวัด พิษณุโลกด้านซ้ายได้บ่ไกลด้านซ้ายเป็นถนนหมายเลข 11นะ
แมนแมน นี่ ที่เขาผ่านมาที่เขาไปมือนีเนาะ
ที่เขาไปมื้อนี้เขาอ้อมไปมื้อนี้เขาสิกลับแล้วว่าไกเขาสิกลับแล้วหลังจากที่เดินทางมา
เขาอ้อมไปเขาสิกลับ เอ อ
ก็เลยอยากให้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาจะเมื่อแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ที่ว่าเดินทางอยู่บนถนนหมายเลข32พี่น้องถนนเส้นนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญหลายพี่น้องแยกนี้คือว่าแยกอินบุรีได้บ่ไกล
เนี่ยอินทบุรี
แยกอินบุรี
เนี่ยอินบุรีป่ะ
คือไปในพื้นที่ของสิงห์บุรีเด้อินบุรีนี่
อ๋อ
ก็ถือว่าบาโบเองนะพี่น้องนะก็ถือว่าเดินทางกับบาวไก่ก็อยากอัปเดตการเดินทางมื้อนี้ก็ถือว่าจะกลับไปแล้วพี่น้องกลับไปแล้วกลับไปกรุงเทพมหานคร
แม่น หลังจากที่เขาเดินทางมา2 วันเนาะ
2 วันเต็มๆมื้อนี้จะกลับไปแล้วก็เลยอัปเดตคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนี่คือถนนหมายเลข32พี่น้องเชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลข1นะฮะมุ่งหน้าออกมาจาก
2 วัน
นครสวรรค์หลังจากที่บาโบออกมาจากถนนหมายเลข11เนาะพี่น้องนะหมายเลข117ของ
อ่าก็
จาก แถว หมายเลข117ในเขตพื้นที่ของอำเภอก้าวเลี้ยวเนาะเรียกเมืองมาทางถนนหมายเลข122นครสวรรค์เรียกเมืองมาตัดกับถนนหมายเลข1พหลโยธินตรงช่วงที่กิโลเมตร331เนาะพี่น้องนะบนทางแยกต่างระดับบนทางต่างระดับที่จะเข้าไปในเมืองในตัวเมืองนครสวรรค์แล้วก็ขับรถมาเกือบว่า20 กิโลเมตรพี่น้องแล้วก็มาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข32ตรงแยกมโนรม หรือว่าแยกหลวงพ่อโอในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยนาท
แยก โอ้แยกหลวงพ่อโอ
แยกหลวงพ่อโอหรือว่าแยกตรงมโนรมหรือมาไกล
แต่งตัวมโนรมเนาะโอ้บ่ไกลก็ยังบอกบ่ถึกยังจำบ่ได้เด้บ่โบบ่โบเว้ามานี่ต้องไปศึกษาอีกจักหน่อยบ่โบเอ้ยบ่ไกลต้องไปศึกษาอีกจักหน่อย
เอาต้องไปศึกษาเบิ่งเลยบ่ไกลเด้อมันก็บ่ได้ยากเลยสังเกตง่ายๆหมายเลขของถนนเมืองไทยนี่คือถนนหมายเลข32เฮาจะมุ่งหน้าไปทาง สิงห์บุรีแล้วตอนนี้แล้วก็จะผ่านอ่างทองแล้วเข้าไปใน นครสวรรค์เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเข้าสู่เข้าไปแล้วเข้าไป อยุธยาในเขตพื้นที่ของป่าโมกเนาะ
ต้องผ่าน จังหวัด อยุธยาก่อนเนาะ
แม่นแล้วไปแยกทางต่างระดับตรง บางปะอินนะแล้วก็เลือกเข้าไปในเส้นทางของกรุงเทพมหานครเมืองไหนไกลไกลตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้บ่ไกล
แม่นแล้วแต่ผู้คนเพิ่นสิเลือกใช้เส้นทางเนาะบ่โบเนาะ
นั่นแหละที่บาโบอยากเกริ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเส้นทางที่บาโบได้มาเนาะหลังจากที่ขับรถมือแรกออกจากกรุงเทพมหานครทางต่างระดับเนาะพี่น้องเนาะทางด่วนหมายเลข9ฝั่งตะวันออกแล้วก็มาเชื่อมต่อถนนหมายเลข1นะพี่น้องนะแล้วก็ขับตามถนนหมายเลข1พหลโยธินนะไปเลี้ยวขวาตรงสระบุรีถนนหมายเลข2นะถนนมิตรภาพเชื่อมต่อไปยังอุดรธานีในเขตพื้นที่กุมภวาปี
ปา โต
หลังจากที่เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วบาวกลับขึ้นมาแล้วมาเลี้ยวเข้าตรง แยกที่จะไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะแล้วก็ไปเลี้ยวต่อทางที่จะเป็นทางหลวงชนบทนะ หมายเลข 4064 แล้วครับไปต่อจะไปเชื่อมต่อบนถนนหมายเลข12นะพี่น้องนะ12และเขตในพื้นที่ของขอนแก่นไปอำเภอชุมแพ
4064 ครับ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วนอนรับนอนที่อำเภอชุมแพแล้วก็คือว่า
เดินทางต่อเนาะ
ข้ามสะพานข้ามภูเขาในเขตพื้นที่อุทยานน้ำหนาวข้ามไปหล่มสักในเขตพื้นที่ของเพชรบูรณ์
ครับภูเขา แล้วก็ข้ามสะพาน
สะพานห้วยตอง
หัวตอง
แล้วก็มาลงมาที่อำเภอนครไทยแล้วก็เชื่อมต่อไปที่ จังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลกเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ขับรถไปต่อที่ บนถนนหมายเลข117หลังจากที่เฮ็ดเวียกงานแล้วบนถนนหมายเลข117แล้วก็มาเชื่อมต่อบนอำเภอเก้าเลี้ยวในเขตพื้นที่นะตรงถนนหมายเลข117แล้วมาเชื่อมต่อบนถนนหมายเลข1226 122ขอตกเข้าไปพี่น้อง122ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วครับมาเชื่อมต่อถนนหมายเลข1บนกิโลเมตรที่331ที่บาวเกลินมา
แล้วเข้ามา
ครับต่อมาแล้วประมาณ20กิโลเมตรนะ28กิโลเมตรโดยประมาณไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขนี่แหละหมายเลข 32ตรงแยกมโนรมหรือว่าแยกหลวงพ่อโอ
32
ครับบนถนนหมายเลข32นี่ ประมาณ150กิโลเมตรแล้วจะไปเชื่อมต่อทางต่างระดับตรงบางปะอินแล้วก็จะไปเชื่อมต่อถนนหมายเลข9กาญจนาขับไปสมุทรปราการเหมือนเดิมนี่แหละคือที่มาของถนนบาโบเลยเกินเลยอธิบายให้พี่น้องฟังว่าเส้นทางที่บาโบไปนะพี่น้องเนาะนี่คือพื้นที่ของจังหวัด สิงห์บุรีแล้วล่ะพี่น้อง
สิงห์บุรีเนาะว้าวบ่ไกลฮอดจังหวัดสิงห์บุรีเด้อพี่น้องเด้อใกล้แล้วพี่น้องใกล้จังหวัดกรุงเทพมหานครนะพี่น้องเอ้ย
อีก56กิโลเมตรในเขตพื้นที่ของอ่างทองจังหวัดจะถึงแล้วบ่าวไก่เป็นยังไงได้เห็นถนนเมืองไทยแล้ว
โอ้ ป้า
งงบ่
งงพี่น้องเอ้ยงงหลายยังจำบ่ได้เด้ยังจื่อบ่ได้ว่าบ่โบพาไปทางใดแน่มื้อนี้จำบ่ได้จักเส้นทางเพราะว่าถ้ามาฮอดนี่อาจสิจำได้เด้อถ้ามื้อหน้าถ้าได้ไปอีกรอบนึง บ่ไกลก็สิจดข้อมูลไว้หรือว่าหาความรู้ใส่ตืมไปหา อ่านตื่มพี่น้องเอ้ย
เอาเดินทางต่อไปจักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปล่ำลากันตรงเนียกหนานะบ่ไกลเนาะ
อ่ะไปไปไปเอา
เอาละท่านผู้ชมมื้อนี้คลิปนี้บาโบกาสีพาท่านผู้ชมเบิ่งภาพบรรยากาศนะเล็กน้อยนะก่อนสิลาจากพี่น้องก็ที่ว่าจะขึ้นไปชมภาพบรรยากาศมุมสูงๆของถนนหมายเลข32จักหน่อยกันแล้วกันพี่น้องอีกไม่นานอีกไม่ไกลแม่ลาปลาเผาอีก5 กิโลเมตรพี่น้อง
ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยพอกันพอไกลบอกไกลตอนนี้เขาอยู่ที่ถนนหมายเลข32บอกไกล
ว้าวพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้ก็เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาจากนครสวรรค์หรือว่ามาจากชัยนาทในสิงห์บุรี
แมนมาจากถนนหมายเลข1นะครับมาจากนครสวรรค์มาจาก พิษณุโลกก็ว่าได้
ปาด
ว้าภาพบรรยากาศทงไห่ทงหน้าหลังจากที่บ่ไกลไปเห็น ภูเขาป่าไม้พี่น้องเอ้ยไหลมาเบิ่งอีก มุมหนึ่งของ ถนนหนทางของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นภาพทงไห่ทงหน้าแหละบัดนี้
ว้าว
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องคือความสุขของบ่าวไก่ที่ว่าได้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มหูอิ่มตาโอ้ยเห็นได้หลายหม่องของถนนหนทางของประเทศไทย
บ่าวไก่ตอนนี้บาโบเองก็ยืนอยู่บนสะพานลอยนะบ่าวไก่นะฝั่งนี้ก็เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาจากสิงห์บุรีนครสวรรค์ชัยนาทนะ ที่ว่าเป็นถนนหมายเลข32ที่จะไปเชื่อมต่อถนนหมายเลข1อยู่แยกมโนรมหรือว่าแยกหลวงพ่อโอกับถนนหมายเลข1นะฝั่งนี้เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางอ่างทองหรือว่าเข้าไปกรุงเทพนะไปบรรจบอยู่ที่ทางแยกต่างระดับบางปะอินบ่าวไก่เอ๋ยโอ้โหภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ่าวไก่ มาเร็ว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 โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ๋ย เหลียวเห็นตรงหน้ามีความสุขหลายพี่น้องปาดนี่คือทางที่บาโบผ่านมาเคยผ่านมาเห็นได้พี่น้องเอ๋ย
ว้าว
ภาพบรรยากาศเรานี่บาโบเองก็ที่ว่าผ้าบาวไก่ผ้าบาวไก่มาเห็นเนาะก็เป็นความสุขของบาโบอีกทีหนึ่งได้พี่น้องเอ๋ยปาดถนนทาง 1 2 3 4 8 เลนบาวไก่ พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บาโบเองก็จะมารายงานการเดินทางของบาโบเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ที่ว่าบาโบจะสิ้นสุดการเดินทางจาก อุดรไปนครไป พิษณุโลกแล้วจะกลับไปกรุงเทพมหานคร ท่านใดที่มักคลิปของบาโบฝากแน่พี่น้องฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบสนับสนุนบาโบโดยการปรากฏขามโฆษณาพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบนสะพานแห่งนี้บนถนนแห่งนี้หมายเลข32สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ บาวไก่สำบายดี
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีโอ้
พอก่อนไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย